เยอะจิกเยอะๆ หน้ากระดานเช็คเช็ค
มัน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 
สู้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 
กินเยอะ
แหกปากนะ
เกมอีกเกมอีก
เดี๋ยวกินแรงด้วยนะ
เป็นคนดูนี่มันเป็นคนเต้นอย่างเงี้ยนะ
เบามากเสียง
หนึ่งสองสามสี่ แรงแรง
เอกเอกเอก
เอาหน่อยเอาหน่อยสู้หน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
มาโป่งเลย
เบรกมือนะ
มือนะเบรกมือ
เจ๊เจ๊
เยี่ยมเยี่ยม
กินเยอะๆ ดี
โอ้ ใส่มาอีก
แล้ว ทางนี้แรงแรงแรงเอก
เบรกมือ
เยี่ยมเยี่ยม
ดี
เยี่ยม
ช่วยกัน
ปาล์มลายใหญ่มาก ปาล์มเลิศมาก
ช่วยกันช่วยกัน
เลิศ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 
ฟังก่อน
ใคร
แรงแรงแรง
แรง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 เออ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เออ
เอาอีก
จ้า
พี่ลุ้นกว่าเต้นเองอีกอะ
เบรกมือ
เฮ้ยพอกันนัดกันหรือเปล่า
ยิ้มยิ้ม
ตานียิ้มเยอะ
ยิ้มหวานหวาน
ๆอาปากเห็นฟันเลยอีดัก
เบรกมือ
ยิ้มอีกยิ้มหวาน ดีดี
สวยมาก
ได้อีกได้อีก
ยิ้มยิ้ม ลวงข้าว
กลัวเขาไม่รู้หรอไม่รู้กลัวเขาไม่รู้
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ลง
เกลียดลงข้าวอีก
ตัวกรรมการ
เด็กมือเลย
ยิ้มยิ้ม
หน้าแรงๆเออหันหน้าแรงๆสะบัดแรง
ปาล์มเล่นใหญ่มากเลย
เออปาล์มเล่นอะไรใหญ่
ยิ้มอีกยิ้มอีกยิ้มอีก
ยิ้มยิ้ม
นี่แบบเหนื่อยมาก
เจ็บแล้วอ่ะ
ช่วยกัน มันต้องอย่างนี้สิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ แรงยังหมดแรงยังหมด
ใส่ไหม
แข็งแรงแข็งแรง
เออเลิศ
เออ
สตองสิ
ลองตอง
ขาสูงขาสูงสูงขาสูงสูง
แค่นี้
สตอง
ลอด
ขาสูงเอง
เอก
เอาก่อนเลย
แรงเลยพอแรงแรง
จะดีนะยังไงนะ
เร็ว
จะจบแล้ว
มัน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 
ไป
แข็งแรง โตโต
เร็ว
เฟลเฟล
ตายแล้วตายแล้ว
แรงๆเลยลูก
เจ็บเจ็บ
เด้
เออเลิศ
เอกเอก
อย่างนี้อะไรอีจ้า
แรงลงเอ้ย
เอ้ยจะนี่เลิศ
ให้ไปเลยให้ไปเลย แรงแรง
เดี๋ยวเจอก่อนนะปืนใหญ่นะปืนใหญ่นะโทรศัพท์นะปืนใหญ่นะปืนใหญ่แล้ว
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ไหนอันไหน
ปืนใหญ่ตอนไหนตอนไหน
ปืนใหญ่ปืนใหญ่นะปืนใหญ่
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
พออีดอกมาในจันปืนต้องแตกเปลี่ยนมาก
จะจบแล้วจะจบแล้ว
เบล
เฟลเฟลเฟล ใหญ่ใหญ่
พี่ทิพย์เวลาให้ไปเท่าไหร่อ่ะ เก้า เก้าเอ็ดโอเค เก้าจุดสามเอ็ด ได้อยู่ได้
ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจ ยิ้มอีก ภูมิใจ
ได้ยินคำว่ารวงข้าวปะ ได้ยินคำว่ารวงข้าว เขาไม่รู้ว่าเป็นรวงข้าว
ภูมิใจ ดี
ของเขาดีเจ
เลิศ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  อ่า